ไฟติดแล้ว โอ้โห หวานมากๆ สวัสดีครับ ผมพุทธนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับทุกคนผมเข้ามาอยู่ในผืนป่าลึกแห่งหนึ่งนะครับ ป่าที่นี่รอบๆเนี่ยจะรกทึบมากๆนะครับ บวกกับสภาพอากาศในตอนนี้ร้อนอบอ้าวสุดๆไปเลยนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยจะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับในตัวผมสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าในวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดอยู่ในป่าผืนนี้กัน 1 วัน 24 ชั่วโมงนะครับ โดยการเดินทางมาในวันนี้เราไม่มีน้ำดื่มนะครับ ไม่มีอาหาร ไม่มีพวกผ้าห่มหรือว่าเปลที่สามารถจะนอนได้เลยนะครับ ซึ่งผมมีเพียงแค่มีด 1 เล่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไฟฉายอีก 1 หัวนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะนอนจะอยู่จะกินอย่างไรนะครับ ในคลิปวันนี้ แต่ว่าตอนนี้เรารีบลงจากภูเขาในช่วงเชิงเขาลูกนี้กันก่อนนะครับ เพื่อที่จะไต่ลงไปยังจุดด้านล่างนี้ ไปหาแหล่งน้ำกันนะครับผม ร้อนมากๆ ตอนนี้ผมต้องหาช่องทางที่เราสามารถลงไปยังด้านล่างนี้ได้นะครับ ซึ่งผมก็ภาวนาขอให้มีร่องห้วยนะครับ มีน้ำไหลอย่างหุบจุดล่างนี้ ด้านบนนี้เป็นค่อนข้างป่าที่ทึบมากๆนะครับ เยอะเต็มไปด้วยพวกสารพัดไม้พันธุ์ต่างๆนะครับ โดยตอนนี้ก็มาเจอเหมือนจะเป็นต้นไทรใหญ่นะครับ ทอดยาวไปสุดอย่างนั้นบนนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวรีบหาช่องทางในการลงดีกว่า อยู่ในป่าที่ค่อนข้างรกๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์รอเราอยู่บ้าง ไปผมคิดว่าน่าจะอยู่ร่วมๆเกือบ 50 เมตรนะครับ จากจุดด้านนี้ไปถึงหุบที่มีร่องห้วยนะครับ อย่างด้านล่างนี้ ในช่วงนี้เราไม่สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะต้องต้มน้ำกันก่อนหรือเปล่านะครับ แต่เดินมาเหนื่อยๆแบบนี้ เวลาที่กระหายน้ำสุดๆแล้วเนี่ย ก็ควรดื่มเลยทันทีนะครับผม น้ำค่อนข้างที่จะเย็นมากๆ ดอกไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นเมล็ดออกสีน้ำเงินเหลือบม่วงนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาหาดูที่พักในการนอนของเราในค่ำคืนนี้กันก่อน ต้นไม้ใหญ่มากๆ ใหญ่โตมโหฬารสุดๆผมมาเจอกับไม้ผุท่อนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามีพวกตัวด้วงแมลงยังอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าเขากลายเป็นตัวบินออกไปแล้ว หากสมมุติเจอเนี่ย สามารถที่จะนำมาเป็นอาหาร เป็นโปรตีนให้กับเราได้นะครับ ในการอยู่ป่าดูจากร่องรอยแล้วน่าจะไม่มีตัวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ผมจะเลือกในการสร้างที่พักอยู่ติดกับต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เลยนะครับ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้ผมไม่รู้ชื่อว่าเป็นต้นสมพงหรือเปล่านะครับผม แต่รูปร่างลักษณะก็คล้ายคลึงกันอยู่นะ เหมือนต้นสมพงเลย ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นรากนะครับ ที่เลื้อยยาวมาถึงยังฝั่งด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาตัดไม้กันก่อนนะครับ วันนี้จะทำการสร้างที่พักแค่สามารถนอนเหนือพื้นได้เท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้สร้างกว้างใหญ่อะไรมากมายนะครับผม หาตัดไม้ทำที่พักชั่วคราวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปหาอาหารกินกันต่อนะครับ ในป่าแห่งนี้เนี่ยมีอะไรที่เราสามารถนำกลับมากินกันได้บ้างนะครับ ไปเดี๋ยวลงมือกันเลยครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งขั้นตอนนะครับ โดยผมได้มัดคานนะครับ ที่จะรองรับพื้นของที่นอนของเรานะครับ ต้องสับฝ้ากันต่อ แล้วก็มาปูยังพื้นที่นอนด้านบนนี้ โดยใช้เชือกเถาวัลย์ทั้งหมดนะครับ แต่ละจุดที่ผมได้มัดตามข้อนี้นะครับผม แข็งแรงแน่นอนไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ สร้างที่พักในครั้งนี้ผมอาจจะทำไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เหนือพื้นดินนะครับ มาช่วงหนึ่งก็ยังดีกว่าที่เรานอนติดพื้นนะครับ ไปเดี๋ยวลงมือทำกันต่อนะครับ ในตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนชื้นมากๆ บวกกับพวกฝูงแมลงนี่ก็ชุกชุมกันเลยทีเดียวนะครับ เพียงพอต่อการนอนคนเดียวนะครับ อย่างด้านบนนี้แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นราวกันตกมัดไม้ไผ่คู่ไว้อีก2ลำนะครับผม จะอยู่ติดกับต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับผมใช้เป็นก้านต้นหวายป่านะครับ มาปกคลุมไว้อีกทีหนึ่งพอกันน้ำค้างได้นะครับ เพราะในช่วงนี้ฝนคงจะไม่ตกนะครับผม ไว้ในแบบชั่วคราวไปก่อนนะครับ ดีกว่าไม่มี แต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเย็นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะก่อไฟนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเดินทางมาโดยที่ไม่มีไฟแช็กนะครับ ไม่มีอะไรที่สามารถเป็นสิ่งติดไฟได้เนี่ยนะครับ ให้ทุกคนมารอดูกันว่าผมจะใช้วิธีใดนะครับ ในการก่อไฟในค่ำคืนนี้กัน ผมจะมาก่อไฟด้วยการใช้วิธีก่อไฟด้วยไฟฉาย หัวนี้เลยนะครับ ไฟฉายหัวนี้นะครับ เป็นเจ้า Autobot Skyfire นะครับ ไฟฉายที่สามารถจุดไฟได้ มีความสว่างจ้าสูงสุดถึง 10,000 ลูเมนนะครับ สามารถปรับซูมได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับผมกันน้ำได้ระดับ IP6X นะครับ และตัวไฟฉายมีวัสดุที่แข็งแรงทนทาน ทนต่อการตกนะครับ หรือรับแรงกระแทกได้นะครับผม ซึ่งในตัวกล่องของเขาเนี่ยก็จะมีสายนะครับที่สำหรับชาร์จเข้ากับตัวไฟฉายนี้ได้มานะครับผม นี่จะมีแถมไว้ในกล่องในแบบนี้เลย แถมเจ้าไฟฉาย Skyfire ตัวนี้นะครับ ประโยชน์ของเขาไม่เพียงแค่มีความสว่างอย่างเดียวนะครับ ไม่เพียงแค่เราสามารถจุดไฟติดได้ แต่ยังสามารถเป็น power bank นะครับในการชาร์จเข้ากับโทรศัพท์ในช่วงเวลาที่ฉุกเฉินโทรศัพท์เราแบตหมดนั่นเองนะครับ ก็สามารถเอาสายชาร์จโทรศัพท์นะครับมาเชื่อมต่อเข้ากับตัวของเขาได้นะครับผม แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาใช้นะครับในการจุดไฟ ซึ่งผมเองยังไม่เคยทดลองมาก่อนนะครับ ในวันนี้จะเป็นวันแรก มารอลุ้นกันว่าจะจุดไฟติดหรือเปล่านะครับผม โดยวิธีของการจุดไฟของไฟฉายอเนกประสงค์ Skyfire ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมี คล้ายๆเป็นตัวครอบหัวไฟฉายมาอีกทีนะครับ เหมือนจะเป็นตัวเลนที่เอาไว้สร้างนะครับพลังงานแสงไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนเราจะจุดไฟนั้น เราต้องมาครอบด้านหัวนี้ก่อนนะครับ ไว้ประกบไว้ตรงนี้เลย แล้วก็หมุนเกลียวให้เขาแน่นๆหน่อยนะครับผม นี่ หลังจากนั้นเราจะยืดขึ้นนะครับผม ยืดขึ้นเพื่อที่จะนำไปติดไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวลองดูกันครับ มีควันแล้วนะครับ ตอนนี้ควันขึ้นแล้วนะครับทุกคน ค่อยๆมีประกายควัน จ่อในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เลยครับทุกคน ไฟติดแล้วโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าวิธีการก่อไฟด้วยไฟฉายนะครับ จะได้ผลนะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีเทคนิค อย่างเช่นผมนะครับ ครั้งแรกในแบบนี้ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะก่อได้นะครับผม โอ้ติดแล้ว สามารถก่อไฟนะครับ ติด 100% นะครับผม ถ้าใครก่อดีๆนะครับ หรือว่ามีเชื้อไฟดีๆหน่อยนะครับ ก็ภายใน1 นาทีสามารถก่อได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ก่อไฟติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรา รีบหาเชื้อไฟแห้งๆนะครับ มาสุมรวมไว้ดีกว่านะครับ ล่องลำธารในแบบนี้สิ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือพวกงูเขียวหางไหม้นะครับ ตอนคืนในแบบนี้เนี่ยพวกมันชอบ ออก มาหากินนะครับ ในบริเวณที่ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นในร่องน้ำแบบนี้นะครับ ต้องค่อยๆเดินสังเกตไปด้วย เหลือรออาหารของเราให้สุกนะครับ ในวันนี้ที่ผมได้ไปหามาก็จะมีพวกผักนะครับ แล้วก็ได้ปูมาอีกจำนวน 3 ตัว ตอนนี้ต้มไว้พักหนึ่งละนะครับ อีกสักครู่หนึ่งคิดว่าน่าจะกินได้ละ โดยนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงยามค่ำคืนนะครับ ไฟฉายดวงนี้สว่างมากๆนะครับ สกายไฟ ที่มีประสิทธิภาพ ให้ความสว่างที่แบบ สว่างจริงๆเลยครับทุกคน นี่ครับ อันนี้จะเป็นในรูปแบบแสงกว้างนะครับ เห็นได้กว้างมากๆนะครับ ถ้าหากเรายืด กระบอกไฟฉายนี้ขึ้นในแบบนี้ แสงก็จะพุ่งไกลทันทีเลยนะครับผม สามารถพุ่งไกลได้ในระยะถึง 1,500 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ที่จะบอกไว้ตอนนี้แบตของผมลดไปจุดหนึ่งแล้วนะครับ เหลือ 3 จุด ถ้าชาร์จแบตเต็มเนี่ยนะครับ ในรูปนกสีฟ้านี้จะมีแบตทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับ สว่างสุดๆ เดี๋ยวรออาหารของเราสุกอย่างไรแล้ว นะครับเราก็จะกินกันนะครับแล้วก็จะพักผ่อนกันละ ตอนนี้ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผมอาหารเย็นของเรา นี่จะเป็นลูกลิง รสชาติที่จะให้ความมันมากๆเลยนะครับ คล้ายๆเผือกเลยถ้าหากเรากินนะครับผม ปูอีกตัวใหญ่ๆนะครับ 2-3 ตัวในแบบนี้ เวลาเรากินลูกลิงแล้วเนี่ยความรู้สึกก็คล้ายๆ เหมือนพวกหัวเผือกหัวมันนะครับเป็นผักที่ขึ้นตามฤดูกาลนะครับในช่วงหน้าร้อนในแบบนี้เนี่ยเขาจะออกเยอะมากๆนะครับ โอ้ เนื้อปูเน้นๆนะครับ แบบร้อนๆแบบนี้เลย หวานมากๆ กินอาหารของเราเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอาหารที่ได้ไปหามาในวันนี้ อร่อยที่สุดเลยก็คือเนื้อปูนะครับ ค่อนข้างที่จะหวานนะครับแล้วก็มีเนื้อค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ยังเหลือพวกผักโดยเฉพาะลูกลิงนะครับที่รสชาติมันๆนะก็ผมก็กินไม่หมดนะครับแต่ว่าก็เหลือไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ พอเป็นอาหารที่สามารถเป็นพลังงานให้กับเราในวันนี้นะครับแต่หากยังไงแล้วคงจะนอนพักแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะคอยสุมไฟ ตรงนี้ไว้เรื่อยๆนะครับ อรุณสวัสดิ์กันนะครับผม สวัสดีกันในเช้าวันใหม่ในผืนป่าใหญ่แห่งนี้กันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สายเข้ามามากแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลา 9:39 นาทีแล้วนะครับ ใกล้ๆจะ 10 โมงแล้ว ส่วนตัวผมเองสักพักหนึ่งก็น่าจะเดินทางออกจากป่าที่นี่กันแล้วนะครับ เป็นการเข้ามาเอาชีวิตรอดอยู่ในป่าที่นี่นะครับ เป็นระยะเวลา 1 วัน หรือว่า 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าผ่านพ้นมาได้ด้วยดี แต่สิ่งสำคัญไปมากกว่านั้นนี่ผมคิดว่าในการที่เราจะมีชีวิตรอดอยู่ในป่าได้เนี่ยนะครับ หลักๆเลยก็คือน้ำนะครับ เราสามารถขาดอาหารได้นะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขาดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำนี่น่าจะเป็นหัวใจหลัก หรือว่าชีวิตหลักของเราเลยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้กองไฟผมก็มอดดับไปละนะครับ เดี๋ยวเช็คความละเอียดนะครับ เช็คอะไรให้เรียบร้อยยังไงแล้ว ผมก็จะเดินทางออกจากป่าที่นี่กันเลยนะครับผม เช็คความเรียบร้อยก่อนที่เราจะเดินทางออกจากป่าจุดนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีไฟหลงเหลือไว้ติดอยู่นะครับ ไฟคงจะมอดดับอย่างเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ โดยตรงนี้ผมก็ได้รื้อไม้นะครับ เป็นไม้ไผ่ที่ได้ตัดมาทำที่พักที่นอนในเมื่อวานนี้นะครับ ก็รื้อออกจากช่วงนี้นะครับ เพื่อให้ยังเป็นเช่นเดิมอยู่ในธรรมชาติอย่างเก่านะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะเดินทางออกจากป่าที่นี่กันแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาที่สายเข้ามากแล้ว หากอย่างไรแล้วคลิปในวันนี้ผมเองก็ต้องขอลาทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมพุฒิชุพงษ์สวัสดีนะครับผมออกเดินทางกลับกันต่อครับ